ไม่ต้องมาบ่นเลยแต้ม <laughs> ปุ๊กลุก ปุ๊กลุก นะ แน่ยังจะดุกันสองคนนี้ <laughs> โอ้โห นี่จะไม่ให้จับใครว่างั้น เออ จะไม่ให้จับใคร ห้ามจับผู้อื่น ห้ามจับผู้อื่นจับหนู นะ อืมอืมอืม จิ้นกันอยู่สองคนเนี่ยฮะ อืมโอ้โห จะไม่ให้ไปจับคนอื่นเขาก็รักด้วยกันทุกคนนะ รักทุกคนนะทำไมอ่ะฮะ ฮะก็รักทุกคนเลยอ่ะ ทำไมต้องไปเห่าคนอื่นเขาด้วยแล้ว อืมดูดูเนี่ยเนี่ย